10 อันดับดารา AV ที่มีผลงานมากที่สุด 10 โซล่า โออิมีผลงานมากกว่า 600 เรื่อง ระหว่างปี 2002 ถึง 2011 9 ซากิ ฮัตสึม มีผลงานมาก 600 เรื่อง ในช่วงระหว่างปี 2010 ถึง 2017 8 อากิโฮะ โยชิซาวะ มีผลงานกว่า 634 เรื่อง 7 คุเระฮาซูมิ มีผลงานประมาณ 680 เรื่อง 6 อายุมิ ชิโนดะ มีผลงานกว่า 751 เรื่อง 5 อาซาฮิ มิซูโนะ มีผลงานถึง 753 เรื่อง 4 อุเอฮาระ ไอ มีผลงานกว่า 759 เรื่อง 3 ซึโบมิ ผลงานประมาณ 920 เรื่อง 2 ฮิบิกิ โอซึกิ มีผลงาน 1,188 เรื่อง 1 ยูอิ ฮาตาโนะ มีผลงานมากกว่า 3,000 ถึง 3,400 เรื่อง ตั้งแต่ปี 2008 จนถึงปัจจุบัน ถือว่าเธอมีอาชีพที่ยืดหยุ่น และได้รับความนิยมสูงมาก